โอ้ยเนื้อสดๆ แจ่วขมๆพี่น้อง โอ้ แจ่วตัวตัวขมๆ แจ่วขี้เพียนะครับผมพี่น้องเนื้อสดๆเลย สดกว่านี้ไม่มีหรอกแดงจึงครึ่งเลยพี่น้องครับผม แก้มกับพริกมาแซ่บๆเหมือนกันครับ มาพี่น้องครับผมมามามาซอยจุ คือเก่าล่ะขาดบ่ได้เด้แนวนี้ อู้ย มานี่ใกล้ๆนี่แนวแซ่บนี่ แตกบึ้มบึ้ม นะครับพี่น้อง อย่าว่ากันครับผม แนวแซ่บมันต้องมีแนวดับคาว กินเมนูนี่นี่โอ้ยเนื้อ มา อยากเนื้อ ต่วยสดๆมาตากล้องก็เขามาใกล้ๆพี่ ต่วยเข้าไป อืม อืม ผมอำลำ มาเรื่อยๆผู้ใดอยากกินน่ะ ย่างมั่งกลางข้างหลังอ่ะ ทีมงานผม อืม บรรยากาศอยู่บ้านสวน บ้านสวนอ้ายผมเนี่ย อืม ครับ อืมอืม เหนื่อยเหมือนกันแซ่บๆเหมือนกัน ได้มาเหนื่อยงามพี่น้องจ๋าเบิ่ง แซ่บๆโลด โอ้ยคือหอดเอาที่น้องมัน อืม เดี๋ยวไป เป็นแนวแก้มเราเนาะตะกล่องเนาะ
แม่น
<laughs> อันผมคืออยากกินนะครับผมน้อง คืออยากกินนั่นผม ปังปอนกินได้บ่หลายเด้อ กินเพราะเห็นมันเศร้าอยากพี่น้องครับผม อืม อาบน้ำมามึงหันก็เหงื่อแตกแล้ว น้องน้ำกินอยู่ห่างน้องน้ำ ให้ตากล้องไปซื้อเนื้อมาให้ มีการซื้อบักพริกมาให้พร้อม มันกินบ่ได้ปานนั้นดอกเผ็ด ครับ ซอยจุผมอ่ะ มันต้องกินหลายๆคนทีมงานผมอยู่ข้างหลังเพิ่นพวกเพิ่นบ่กล้าออกกล้องนำ นะครับ เพิ่นอยู่ในโลก
เขาเขาบ่ได้ดอก
อืม อืม ครับ เอาบ่อิ่ม สามคำสี่คำก็อิ่มเลยพี่น้อง อืม โอ้ย มาจาก ความจริง ผมก็บ่บ่เป็นคน กินหลายอยู่แล้วพี่น้อง ตอนนี้ปังปอนแบบว่า ร่างกายบ่เต็มที่ บ่ค่อยสบายปานใด อืม คืออยากกิน กับแนวแก่ข้าว จวดพี่น้องครับผม ตะกล้องตกใจเหรอ อืม โอ้ย มาเอาโทรศัพท์ให้ตากล้องเนี่ยเอาเข้าไปข้างในเนี่ย โทรศัพท์โทรศัพท์ โอ้ย
บ่บ่ได้ดอก
โอ้ย ให้พี่น้องนี่เบิ่งใกล้ๆนี่ ตัวเอาไป
จวดจวด
มาไม่หยิบนะ เอาออกกล้องได้หรอก
ต้องต้องต้องไทยหนาเด้อ
มันจะมึง
นี่ใส่พริกแล้วครับ
ลงท้ายหนามเด้อ
รอขึ้นไปบอก
อืม
อือคุณยอด
ครับ เดี๋ยวเอาไปล้วนกินอีก ไปลาบกินอีก ผมกินได้ปลาหลายพี่น้องช่วงนี้ไม่ค่อยสบาย นะครับ ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ บรรยากาศช่วงนี้บ้านผมอ่ะก็ลมดีดีฝนตกคู่มือเนาะอ้ายเนาะ
ครับแมน
ตกคู่มือตกคู่มืออากาศดี
อาฝนเหี่ยวก็ตกธรรมดา
บ่ต้องอยู่ไปอยู่องอยู่แอเลยพัดลมก็เย็นแล้วพี่น้องครับผม สบายสบายอยู่น้ำปลาน้ำหญ้าน้ำน้ำนะพี่น้องครับผมบ้านนอกบ้านนอกบ้านเฮาเนาะ กสิว่าปังปอนก็กินได้น้อยเดียวมัน มันคือคือคืออยากกินซื่อๆนะครับคืออยากกินน้ำลายแตกผมก็ไปซื้อมานี่เนี่ยกะ สิเอาเฮ็ดสู่หมู่สู่พวกกินน้ำกะนะครับผมกินน้ำกันอันนี้ผมถ่ายออกคลิปไปซื้อนะครับผมน้อง แซ่บๆเพื่อเก่าผมขอโทษขออภัยสำหรับพี่น้องทุกผู้ทุกคนล่ะ ที่ไม่กินดิบไม่ทานดิบนะครับอันนี้ก็เบิ่งเพื่อความเพลิดเพลิน สามคำสี่คำก็สุดยอดแล้วสำหรับเนื้อเนื้อสดนะ เนื้อสดแจ่วของผมนี่ อุตัวอุตัวพี่น้องครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ปังปอนน้ำนี้ด้วยครับพี่น้องครับผม เดี๋ยวไปพอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ นี่แหละครับพี่น้อง บ้านเฮาเอ้ย พี่น้องน้องน้องหนามด้วยพี่น้องครับผมนั่งกินอยู่แนวนี่แหละพี่น้องครับผม น้ำปลา น้ำต้นไม้บรรยากาศบ้านนอก แต่หัน ตอนนี้อยู่ทั้งปากห้วยในเมืองนะครับผมพี่น้องบ่ได้อยู่ทั้งต่างอำเภอนะครับผมพี่น้อง เป็นบ้านสวนโลกเนี่ย นี่แหละโอ้ยบรรยากาศดีลมพัดว่อยๆพี่น้องเอ้ยพุ่นนะ นี่ ทั้งทั้งนี้ก็จะเป็นทีมงานอยู่กันหลายคนบ่ได้ถ่ายให้เบิ่ง โอ้ บรรยากาศดีแห่งลมเลื่อนพี่น้องครับผม